ก็สวัสดีช่วงบ่ายๆวันนี้ไปดูงานที่สาธุประดิษฐ์มาตอนนี้ยังทำงานที่สาธุประดิษฐ์นะฮะกลับมาบ้านนะฮะมาล้างแอร์วันนี้จะมารีวิวการล้างแอร์นะครับ แอร์ตัวแรกที่ล้างคือเป็นยี่ห้อ Mitsubishi วันนี้จะล้างแอร์ให้ดูทั้ง3ยี่ห้อนะฮะเบื้องต้นแล้วก็ง้างหน้ากากแอร์ขึ้นแล้วก็เอาตัวกรองฝุ่นเนี่ยออกมาเอาออกมาก่อนเลยนะฮะตัวนี้
จริงๆอ่ะตัวนี้มันถอดล้างได้ตลอดเลยตัวเนี้ย จริงๆไม่ยาก
ข้างในตัวกรองฝุ่นก็จะเป็นคอยล์เย็นนะฮะคอยล์เย็นเนี่ยแหละ
ตัวข้างในมันคือตัวนู้นนู่น
คือตัวสำคัญ
ว่าจะถอดยังไง
แต่ก็สำคัญหมดแหละตัวกรองก็สำคัญเหมือนกันที่เอาไปล้างเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมไม่ได้ล้าง
แค่นี้ก็พอ
เราก็จะดูว่าแล้วเราจะถอดหน้ากากได้ไงใช่ไหมฮะทีนี้พอเราง้างฝาขึ้น
ข้างในมันจะไม่กล้า เดี๋ยวมัน ถอดมามันจะยาก
ฝา
เอาเสียบข้าวไปตัวนี้
หน้ากากแอร์เราง้างขึ้นแล้วเขาจะมีตัวค้ำยันอยู่แล้วนะฮะ
พอแล้วก็เนี่ย
ตัวนี้เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วนะฮะ
เอาเสียบ
เนี่ยนะครับ
ชัดแล้ว
เราก็เอาง้างขึ้นไปเราก็ดูว่าแล้วเราจะดูว่าแล้วเราจะถอดยังไงเนี่ยเราจะถอดออกได้ยังไง ก็พยายามดึงดูดึงเพื่อถ่วงวัดน้ำหนักดูว่า มันมีอะไรยึดที่แน่น ไหมหรือว่าเขาทำเป็นล็อกเป็นสลักไว้นะฮะเรา ผมเองก็พยายามจะดึงดูนะฮะว่าจะออกไหมนะฮะ ก็ทีนี้ก็พยายามจะง้างข้างบนออกนะฮะ
ออกไหม
ง้างข้างบนออกมาก่อนแต่ก็ด้วยความสันนิษฐานที่ว่า
ไม่ออกเลย
ข้างล่างเนี่ยรู้สึกว่าจะแน่นนะไอ้หน้ากากตัวชั้นในตัวนี้ข้างล่างรู้สึกว่าจะแน่นน่าจะมีอะไรที่แบบว่ายึดแน่นแล้วก็เจอหัวน็อตจนได้นะฮะก็ทำการหมุนน็อตออกนะฮะหมุนหัวน็อตออกนะครับผมเนี่ยนะฮะ เราต้องขันน็อตออกก่อนเขามีที่ปิดหัวน็อตแบบเนียนเลยนะฮะหายากมากเลยสำหรับมือใหม่อย่างผมนะฮะ แต่แล้วเราเอาน็อตออกแล้วเราก็ถอดหน้ากากออกได้เลยนะฮะไม่ได้ยากนะฮะแอร์ยี่ห้อ Mitsubishi นะฮะ
แล้วว่ามันหล่นไปนะ
เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราถอดหน้ากากเสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะใช้น้ำยาล้างนะฮะ
ถอดไงวะ
น้ำยานี่ฉีดพ่นเข้าไปเลยเราก็ฉีดพ่นน้ำยาใส่เข้าไปเลยตามถนัดนะครับใกล้ๆนะครับแล้วแต่ถนัดนะฮะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ล้างแอร์เองนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ คิวล้างแอร์ก็แน่นพอสมควรนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็มีอากาศที่ร้อนนะครับ ช่างแอร์เขานัดผม3 วันนะฮะ เจ้าที่ผมใช้ประจำนะฮะผมก็เลยมีเวลาก็เลยมาทดลองล้างดูสิแล้วก็ฉีดน้ำยาเนี่ยฮะ
มันไม่ได้ล้างมัน
ทุกวันนี้สะดวกครับผมสะดวกสบายครับผมมีน้ำยาล้างแอร์
ไม่เอามาเนาะ
ฉีดพ่นเข้าไปเลยครับฉีดพ่นเข้าไปจนกว่าจะเต็มหรือ
ข้างใน
เราดูว่าโอเคทั่วแล้วฉีดจนทั่วแล้วก็
ใส่เป็นตา
พอนะฮะแล้วก็
เดี๋ยวคือกันเด้อ
หลังจากฉีดทั่วแล้ว เราก็รอให้น้ำยาเซตตัวนะครับน้ำยาก็จะซึมเข้าไปข้างในนะฮะ น้ำยาซึมเข้าไปข้างในแล้วน้ำยาเขาจะขยายตัวนะครับเขาจะขยายตัวขึ้นเองนะครับแล้วก็ดันฝุ่นออกเสร็จแล้วพอน้ำยา เริ่มจะแห้งเราก็ใช้ที่เป่าลมเป่าออกนะสำหรับผมใช้ที่เป่าลมนะฮะถ้าใครไม่มีที่เป่าลมก็ใช้ป๊อกกี้น้ำฉีดล้างออกได้นะครับผม เนี่ยนะครับผมใช้ พอใช้เครื่องเป่าลมเป่าเสร็จแล้วแล้วก็ประกอบหน้ากากแอร์กลับเข้าไปเหมือนเดิมตามตำแหน่งเดิมที่เราถอดนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีที่เป่าลมก็ใช้ป๊อกกี้ฉีดน้ำล้างออกได้ไม่ได้ยากนะครับผมเนี่ยนะฮะก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม
นี่ประดังเจอตัว
แต่ถ้ามีเครื่องเป่าลมเหมือนผมก็ใช้เครื่องเป่าลมก็ได้นะครับจะสะดวกกว่านะฮะ เนี่ยครับก็ประกอบกลับเข้าไปครับผม
อยู่ก็ฟัง ฟังให้มันพ่อกันนั่นละ
ก็ดูว่าเข้าดีไหมเข้าล็อกดีไหมนะฮะเข้าสลักดีไหมสลักเดิมที่เราถอดออกมาอยู่ตรงไหนบ้างก็
แจ่มแล้ว
ตรวจเช็คความเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ เอาน็อตขึ้นมาใส่เหมือนเดิมครับแต่ก็ต้องผิดหวังนิดหน่อยครับเพราะว่าน็อตตัวหนึ่ง
เอา เป่าไป
หายไปข้างนอกแล้วเอาน็อต
โดนเครื่องเป่าลมเป่าออกไปข้างนอกหน้าต่าง
มีข้างนอกหรือเปล่าหายไม่ได้หรอก
<laughs> หาไม่เจอนะฮะ ก็ต้องมีผิดหวังนิดหน่อยฮะแล้วก็ตามไปเก็บมาใส่เหมือนเดิมครับก็ประกอบกลับเข้าไปครับ
เป่าแรงไปหน่อย
น่าจะมี
ใส่น็อตกลับเข้าไปนะฮะ
อยู่ข้างล่างนี้
นี่แหละครับ ใส่กลับเข้าไปเลยนะฮะ แล้วเราก็หาตำแหน่งที่เป็นตัวล็อกหน้ากากแอร์เพื่อที่จะพับกลับลงมาเหมือนเดิม
เรื่องนี้ พอ แตกก็หน่อยดันไปดันมา
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะล้างแอร์ไม่ถึง10 นาทีนะครับ1ตัว แล้วก็มาดูตัวที่3นะครับสำหรับการล้างแอร์วันนี้ส่วนตัวที่2ไม่ได้อัดคลิปนะฮะยี่ห้อ Carrier ส่วนตัวที่3เป็นยี่ห้อ Samsung นะฮะตัวนี้ก็หน้ากากก็เหมือนเดิมครับ
อันนี้ยัง
คล้ายๆกันนะฮะหน้ากากยี่ห้อ Samsung ก็ง้างออกมาแล้วก็ถอดออกมาได้เลยนะฮะ
สะอาดอยู่เลย
แต่ถ้าฉีดล้าง
ส่วนฟิลเตอร์หรือว่าตัวกรองฝุ่นเนี่ยจะติดอยู่กับหน้ากากตัวที่เราง้างออกมานะฮะเราก็จะนำไปเป่าลมออกนะหรือล้างออกนะฮะแค่นี้เองครับพอแกะออกมาก็ฉีดน้ำยาเข้าไปได้เลยครับฉีดพ่นน้ำยาเข้าไปเหมือนเดิมครับทำเหมือนกันครับ
โอ้ฉีดต้องฉีดไกลๆอย่างเงี้ย
ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Samsung เป็นตัวที่3ที่ล้างวันนี้
มันต้องฉีดไกลๆหน่อย
ใช้เวลาล้างประมาณตัวละแค่10 นาทีนะครับผม
มัน
ค่าล้างแอร์ตอนนี้ก็สตาร์ทที่500
กระจาย
บาทต่อ1ตัวนะฮะ ก็
รายละเอียด
ลองดูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ล้างแอร์ที่บ้านก็ลองดูนะฮะสำหรับผมเองผมล้าง3ตัวใช้เวลาไม่ถึง30 นาทีนะฮะวันนี้
สามแน่
แป๊บเดียวเองนะฮะ แล้วก็ฉีดน้ำยาให้ทั่วนะฮะ น้ำยาขวดหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยก็น่าจะเท่าไหร่
ล้างสองตัวได้อีกตัวสามตัวได้แต่ล้างวันเดียวเลยนะ
100 กว่าบาทหรือไม่ถึง100ก็ไม่แน่ใจหรือ200กว่าบาทเนี่ยแหละให้ลูกเป็นคนซื้อนะฮะ แล้วก็เราก็จะเอาฟิลเตอร์มาเป่าลมออกนะฮะหรือใครไม่มีที่เป่าลมก็ล้างออกได้เลยนะฮะ สามารถใช้น้ำล้างทำความสะอาดได้เลยครับไม่ฝุ่นกระจายเลยนะครับผมเป่า <laughs> ฝุ่นเยอะนะฮะ ขนาดไม่ตันมากนะฮะเนี่ยตัวแอร์ตัวข้างล่างไม่ตันมากนะครับผมไม่เหมือนตัวข้างบนตัวข้างบนนี่โอ้โหหนาตึ๊บฝุ่น จนรู้สึกได้ว่าแบบว่าแอร์ลมมันไม่ออกแล้วก็เลยล้างนะฮะ เนี่ยครับก็มาเป่าลมออกนะฮะ เป่าลมเสร็จเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับสะอาดนะฮะสะอาดแล้วนะฮะพอเรารู้สึกว่าสะอาดก็พอ แล้วก็อีกแผ่นหนึ่ง แอร์แต่ละตัวก็จะมีตัวกรองฝุ่นอยู่สองแผ่นนะฮะเนี่ยนะก็เป่าออกเหมือนกันฮะ เราก็เป่าออกใช้ลมเป่าออก ใครก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าใครไม่มีที่เป่าลมก็ใช้น้ำล้างได้ฮะ แล้วก็พวกสไลด์พวกนี้ล้างทำความสะอาดได้เลย พอดีผมเองมีที่เป่าลมนะรู้สึกว่าสะดวกกว่านะฮะเป่าลมจะสะดวกกว่าเราก็มาประกอบกับเข้าคืนนะฮะ ก็มาประกอบกับเข้าคืนที่หน้ากากนะฮะตัวนี้เป็นยี่ห้อซัมซุงจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ผมเองก็เพิ่งล้างเป็นครั้งแรกเลยที่ทำการล้างแอร์เองนะฮะ พอดีว่างก็เลยลองทำดูนะก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะเนี่ยใช้เวลา3ตัวเนี่ยไม่ถึง30นาทีนะครับล้างแอร์ ก็ใส่ตัวกรองกลับเข้าไปที่เดิมแค่นั้นเองนะฮะ เนี่ยนะฮะก็ใส่กลับเข้าไปอยู่ท่าไหนก็ท่านั้น เราถอดออกมาเราก็ดูก่อนก็ได้นะครับว่า เขาอยู่ยังไงไอตัวนี้อยู่ยังไง แต่ผมก็เอาหน้ากากมาเป่าทำความสะอาดออกครับผมเนี่ยก็แค่นี้เองไม่ได้มีอะไรนะฮะมากมายนะครับ เป่าออกไปเป่าออกไปเป่าฝุ่นออกไปเนี่ย เอา ปลายเป่าลมโบโวหลุดแต่ก็ยังเป่าได้ไม่เป็นไรนะฮะเนี่ยพอเสร็จแล้วน้ำยาเซตตัวเราก็ เอาที่เป่าลมมาเป่าไล่น้ำยาออกอีกทีหนึ่งนะฮะเนี่ยอย่างในรูปนี้นะครับเนี่ยเอาเป่าออกไปนะครับเนี่ย เป่าออกไปจนกว่าเรา รู้สึกได้ว่าสะอาดพอแล้วนะฮะ ก็ค่อยพอนะครับ เนี่ยเราก็เป่าออกไปเลย ตัวนี้จะสะดวกกว่าพวกป๊อกกี้นะฮะถ้าใช้น้ำนี่ก็จะลำบากกว่านี้หน่อยอาจจะใช้เวลากว่านี้หน่อยตัวนี้ใช้ลมเป่าเลยนะฮะ รู้สึกว่าง่ายมากเลยนะฮะล้างแอร์ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะ นะครับเราใส่ที่ กรองฝุ่นเสร็จเราก็ใส่กับหน้ากากกลับเข้าไปที่เดิมนะก็จะมี ยี่ห้อซัมซุงนี่ก็จะมีสลักอยู่ริมล่างของหน้ากากเลยนะฮะสองข้างสองฝั่งที่จับนะฮะอยู่ตำแหน่งมือที่กดเนี่ยนะฮะทั้งสองข้างนี่ฮะจะมีสลักอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ยี่ห้อซัมซุงนะฮะแอร์ยี่ห้อซัมซุงเนี่ยฮะเนี่ยนะ เอ๊ะสลักมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมก็เอามาดู เนี่ยนะครับก็ดู เห็นแล้วเนี่ยสลักมันจะอยู่ตรงที่บอกไปเมื่อกี้ฮะ เราก็เล็งตำแหน่งสลักแล้วเริ่มเล็งตำแหน่งสลักแล้วใส่กลับเข้าไป ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะครับล้างแอร์3ตัวไม่ถึง30นาทีนะครับ
ข้างบนยังไม่เข้า
สำหรับใครที่ยังไม่เคยล้างก็ลองล้างกันดูนะฮะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ